สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่เป็น Hope Injection อาจจะเป็น Final ของ ยุคโควิดนะคะ เราเชื่อว่าจะมีสิ่งต่างๆที่กำลังเปิดขึ้น และก็มีสิ่งต่างๆที่พระเจ้ากำลังเตรียมให้กับเรา เมื่อครั้งก่อนเนี่ย หมอไก่ได้หนุนใจนะคะ ในคริสตจักรที่พูดถึงเรื่องการเทลงมาของพระวิญญาณจำได้ไหมคะ เรื่องวันเพนเทคอสต์ วันนี้เนี่ย สิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องก็คือเราเห็นในคริสตจักรยุคแรกที่พระเยซูได้บอกให้สาวกเนี่ยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อที่จะรับพระราชทานฤทธิเดชจำได้ไหมคะ อ่า บางคนอาจจะคิดว่าการรับพระราชทานฤทธิเดชครั้งแรกเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวนั้นก็สามารถอยู่ไปได้ตลอดชีวิต แต่ในเช้าวันนี้เนี่ยอยากจะท้าทายและหนุนใจให้เราทราบว่าการเติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะต้องเกิดขึ้นตลอดชีวิตของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในกิจการหลายๆตอน ที่ได้พูดถึงเรื่องการเติมให้เต็มล้นครั้งแล้วครั้งเล่าและแม้แต่ในเอเฟซัสที่บอกเราว่า อย่าเมาเหล้าองุ่นที่จะทำให้เสียคนแต่จงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นหมายความว่าการเต็มล้นครั้งเดียวนั้น ไม่เพียงพอสำหรับการที่เราเองนั้นจะทำภารกิจที่พระเจ้ามอบให้กับเราได้สำเร็จ พี่น้องในวันนี้เนี่ยหมอไก่อยากจะหนุนใจพวกเราและก็เล่าให้พวกเราฟังนะคะถึงเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นในสมัยอดีตนะคะวันนี้หมอไก่อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของจอห์นเวสลีย์ จอห์นเวสลีย์เนี่ยเกิดในประเทศอังกฤษ และเขาเองเติบโตมาและเขาก็รู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานมีของประทานให้กับเขา และก็เขาอยากจะรับใช้พระเจ้าแล้วเขามี เขาสามารถที่จะเทศนาแต่ว่าเขารู้สึกว่ามันไม่เพียงพอไม่พอใจกับสภาพการที่เขามีอยู่ณเวลานั้นเหมือนกับพระเจ้าใส่หัวใจใส่ภาระใจใส่ความหิวกระหายให้กับชีวิตของเขา และจอห์นเวสลีย์ก็จึงเริ่มต้นทำในสิ่งที่คริสตจักรสมัยนั้น เป็นเป็นสิ่งที่ ผิดกฎของคริสตจักรเอางี้ดีกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคริสตจักรบอกว่าคนที่จะเทศนาได้เนี่ยจะต้องเทศนาในโบสถ์เท่านั้นจะต้องเป็นคนที่จบพระคัมภีร์เท่านั้นจอห์นเวสลีย์จบพระคัมภีร์นะคะเขาเรียน ได้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศาสนาจารย์ใน Church of England ตอนนั้นนะคะ แต่เวสลีย์เนี่ยรู้สึกว่าการ พระเจ้า พระเจ้านำเขาที่จะบอกว่ามันไม่ได้หยุดที่แค่ในคริสตจักรเวสลีย์จึงเริ่มต้นในการที่ออกไปประกาศ นะคะนอกคริสตจักรแต่เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวสลีย์เนี่ยได้เจอกับคริสเตียนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าโมราเวียน กลุ่มโมราเวียนเนี่ยอยู่ในประเทศเยอรมนีปัจจุบันนี้นะคะแล้วเขาเป็นกลุ่มคนที่มีความร้อนรนแล้วก็โมราเวียนเนี่ยแสวงหาพระเจ้า แล้วก็ประสบการณ์หนึ่งที่เวสลีย์ได้รับขณะที่เขาได้ไปรู้จักกับคนโมราเวียนเนี่ยก็คือว่าเขาได้รับการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณค่ะ เขาบอกว่ามีเหมือนกับไฟที่อบอุ่นเข้ามาในหัวใจของเขาและทำให้เขาเนี่ย เปลี่ยนไปนะคะหมายถึงว่ามีความร้อนรนในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า แล้วก็มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเมื่อเวลาเวสลีย์ไปเทศนาที่ไหนเนี่ย ก็จะมีคนที่ได้รับการเต็มล้นพระวิญญาณบริสุทธิ์บางคนเนี่ยลงไปนอนนะคะเป็นวันเลยบางคนก็ลงไปหัวเราะบางคนก็ร้องไห้บางคนคือมีอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกาย อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์คริสตจักรที่ผ่านมา และสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ใช่แต่เวสลีย์คนเดียวนะคะมีนักเทศน์อีกคนหนึ่งชื่อว่าเอเวนโรเบิร์ตส์ เอเวนโรเบิร์ตส์เนี่ยเป็นคน เป็นชาวเวลส์นะคะแล้วก็ประเทศเวลส์ตอนนั้นเนี่ย เอเวนก็มีใจใจร้อนรนมีใจหิวกระหายพระเจ้ามากแต่ข้อแตกต่างก็คือเอเวนโรเบิร์ตส์เนี่ยไม่ได้ จบพระคัมภีร์ เขาเป็นคนธรรมดาธรรมดาแต่พระเจ้าใช้เขาพี่น้องเชื่อไหมคะที่ประเทศเวลส์เนี่ยเมื่อเอเวนโรเบิร์ตเทศนาเนี่ยมีคนกลับใจทีละเป็นร้อยร้อยพันพันคนและก็มีการฟื้นใจอย่างมากเขาบอกว่าม้าที่เคยแบบฟังคำสั่งนะคะ จากคนคนงานที่เป็นขุดนักขุดเหมืองหรืออะไรต่างๆเนี่ยพอได้ยินคำสั่ง คำพูดของนักขุดเหมืองเมื่อพระเจ้าสัมผัสเขาเนี่ยเขาเป็นคำพูดที่สุภาพเขาไม่ใช่คำพูดที่สบถสาบานอีกต่อไปม้ามันไม่ยอมฟังคำสั่งค่ะเพราะว่า มันคุ้นเคยกับการที่ต้องพูดกับมันแบบห้วนๆหรือว่าด่ามันมันถึงจะไปนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในคริสตจักรในยุคสมัยนั้น เอเวนโรเบิร์ตส์เนี่ยเป็น คนที่หิวกระหายพระเจ้าและเขาเองก็ได้รับสัมผัสจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และก็หลายครั้งเนี่ยเอเวนจะไม่ยอมเทศนาจนกระทั่งเขาเองนั้นได้รับฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้า พี่น้องคะทำไมหมอไก่ถึงเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะว่ากำลังจะบอกว่าพระเจ้ามีสิ่งที่มากกว่าที่เราทำงานเรารับใช้เราทำสิ่งที่มันเป็น เป็นรูทีนเป็นกิจวัตรประจำวันที่เรามองเห็นในปัจจุบันนี้ชีวิตไม่ได้มีแค่นี้การรับใช้ไม่ได้มีแค่นี้แต่พระเจ้าอยากที่จะให้เรานั้นได้เป็นสื่อในการที่จะนำเอาการสัมผัสของพระเจ้าและก็แผ่นดินของพระเจ้ามาที่จริงการสัมผัสของพระเจ้าเนี่ยเป็น เป็นเรื่องรองนะคะเรื่องหลักก็คือว่าคนจะได้รู้จักแล้วก็ได้สนิทสนมกับพระเจ้าเพราะการที่เราได้รู้จักพระเจ้าเนี่ย สิ่งอื่นๆเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าลงตัว ในชีวิตของเรา นะคะ หมอไก่จะเล่านิดนึงถึงคำพยานส่วนตัวในชีวิตของหมอไก่ ก็คือตอนที่หมอไก่ เป็นวัยรุ่นเนี่ยนะก็มีคำถามมากมายที่ถามพระเจ้าว่า ความหมายของชีวิตคืออะไร นะคะ และเมื่อมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยหมอไก่มีความรู้สึกอยากรู้จักพระเจ้าและก็ตัดสินใจต้อนรับพระเยซู วันที่ต้อนรับพระเยซูในประมาณที่ตื่นเต้นมากนะคะนั่นเป็นครั้งแรกที่รู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเข้ามาทำงานภายในชีวิตเพราะว่าสิ่งที่หมอไก่ไม่เคยทำได้หรือไม่เคยคิดอยากจะทำเช่นการรับใช้การอะไรยกตัวอย่างเช่นการสอนละวีนะคะเพราะเรารู้ว่าเด็ก วัยรุ่นเนี่ย ไม่ค่อยอยากที่จะอยู่กับเด็กเท่าไหร่เพราะว่าเวลาที่อยู่กับเด็กแล้วเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบใช่ไหมแล้วบางทีมันมันเหนื่อยเพราะว่าเราต้องแบบ เราต้องคุยตลอดเวลาเราต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาแต่ว่าพระเจ้าทำอะไรบางอย่างพระเจ้าให้ภาระใจหมอไก่ในการที่ไปสอนละวีณเวลานั้นนะคะถามว่า ในฐานะที่เราเป็นวัยรุ่นเรามีอย่างอื่นทำมีความสนุกสนานที่เราจะไปทำไหมมีแต่ว่าพระเจ้า เหมือนกับพระเจ้าให้ความรัก ที่จะมีให้กับเด็กๆแล้วก็เริ่มต้นที่จะไปสอนละวีนะคะเด็กที่หมอไก่สอนเนี่ยเป็นเด็กประมาณมหนึ่งนี่แหละตอนนั้นหมอไก่อยู่ปีหนึ่งอายุประมาณสักสิบแปดนะไม่ใช่ปีหนึ่งปีสองประมาณสิบเก้านะคะแล้วก็สอนละวีเด็กมหนึ่งนะคะซึ่งมันก็ชลมุนมากนะคะแต่แล้วก็ตามหมอไก่จะเล่าให้ฟังว่าการรับใช้พระเจ้าแล้วก็หัวใจที่ร้อนรนนั้นน่ะพอนับวันที่เราดำเนินชีวิตไปเนี่ยมันเหมือนกับมันพร่องลง อืมแล้วก็หมอไก่ก็ รู้สึกว่าพระเจ้าทำไมมันถึงรู้สึกว่ามันเริ่ม มันเริ่มเฉื่อยชาแล้วก็มันเริ่มขาดความกระตือรือร้นนะคะหมอไก่ก็แสวงหาแล้วก็อยากจะพระเจ้ามีอะไรที่ผิดไหมหรือว่ามันรู้สึกว่ามันมันเริ่มเฉยๆความรู้สึกรักพระเจ้ายังมีอยู่แต่ว่าความกระตือรือร้นในการรับใช้พระเจ้าเนี่ยมันลดลงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าก็ได้นำให้หมอไก่ได้มีประสบการณ์ในการที่พระเจ้าสัมผัสพูดถึงนี้ก็คือการเต็มล้นนั่นแหละค่ะที่เราพูดถึงตอนแรกพระเจ้าให้หมอไก่เต็มล้นนะคะหมอไก่เป็นอย่างนี้คือหมอไก่ ไปในการประชุมอันนึง แล้วก็การประชุมอันนั้นเนี่ยเขาก็ท้าทายบอกว่าถ้าหากว่าเราอยากจะได้พระเจ้าได้ให้เราร้องขอ แล้วหมอไก่จำได้ถึงคำอธิษฐานหรือคำขอของชายตาบอดคนหนึ่งนะคะที่เขา รู้ว่าพระเยซูกำลังเดินผ่านแล้วก็พระเยซูกำลังจะเดินผ่านไปและชายคนนี้เนี่ยเขาบอกเขาไม่ยอมเมื่อพระเยซูมาถึงนี่แล้วเนี่ยเขาต้องการพระองค์และชายคนนั้นร้องขอเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขออย่าผ่านข้าพระองค์ไปคืนนั้นหมอไก่อธิษฐานกับพระเจ้าร้องขอพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าอย่าผ่านข้าพระองค์ไปอันนี้ร้องในใจนะคะคงไม่ได้ตะโกนเหมือนกับ ชายตาบอดคนนั้นนะแต่ว่า <coughs> สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทำก็คือพระเจ้าสัมผัสตอนนั้นหมอไก่ยืนนมัสการพระเจ้ายืนยกมืออย่างเงี้ยแล้วก็พูดกับพระเจ้าว่าอย่าผ่านข้าพระองค์ไป แล้วหมอไก่ก็ล้มลงไปที่พื้น อยากจะบอกว่านี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกและหมอไก่ไม่เคยมีประสบการณ์ที่แบบแบบรุนแรงแบบนี้มาก่อนก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากที่ลงไปนอนที่พื้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทำก็คือว่า อันนี้ เกิดอ่าเกิดขึ้นก็คือ ตรงที่ท้องบริเวณบริเวณหน้าท้องเนี่ยนะคะก็เริ่มมีการกระเพื่อมนะคะและพระเจ้าก็เหมือนกับว่าทำการกวนอะกวนอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างในนะซึ่งเป็นหมอไก่รู้ว่านั่นเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่กำลังเติมแล้วก็เต็มล้น แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยหมอไก่เริ่มต้นโดยการที่ร้องไห้ร้องไห้แบบร้องร้องแบบไม่รู้ร้องทำไมแต่ว่าร้องนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่ร้องไห้เนี่ยเสียงเปลี่ยนไปกลายเป็นเริ่มต้นหัวเราะนะคะแล้วพระเจ้าแทนที่ความรู้สึกหนักอึ้งความรู้สึกที่เฉื่อยชาความรู้สึกที่มันจนมุมจนตรอกเนี่ยด้วยความชื่นชมยินดีของพระเจ้า และการหัวเราะนั้นน่ะเป็นครั้งแรกที่หมอไก่สัมผัสถึงความชื่นชมยินดีที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์แต่เป็นความชื่นชมยินดีที่พระเจ้าเติมให้เต็มล้นในชีวิต พี่น้องหลังจากครั้งนั้นเนี่ยยังมีอีกหลายครั้งต่อเนื่องมาที่ พระเจ้าทำอย่างนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งในกลุ่มเซลล์ของเราของ เจ เอฟ เจ นะคะหมอไก่นั่งอยู่แล้วก็ พี่โด <laughs> พูดคำหนึ่งนะคะและคำนี้เนี่ยมันเหมือนกับทำงานแล้วตอนนั้นเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในกลุ่มเซลล์มากแล้วก็ ก็ก็ทำงานอยู่ทุกครั้งนะคะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมากเป็นพิเศษก็คือพี่โดพูดคำหนึ่งพี่โดพูดคำว่าอังแงน พี่โดพูดพูดเป็นโจ๊กนะคะพูดแทนที่จะพูดองุ่นแบบพูดอังแงนน้ำอังแงนเงี้ยแค่คำนี้คำเดียวนะคะคือตลอดเซลล์น่ะหมอไก่พูดไม่ได้เลยได้อย่างเดียวคือหัวเราะนะคะมันมันเหมือนกับไปจุดไปจุดต่อมแห่งความยินดีที่อยู่ภายในชีวิต พี่น้องที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าอยากจะบอกพี่น้องว่าพระเจ้าอยากจะเติมเราให้เต็มล้นอย่างต่อเนื่อง ประสบการณ์ที่เราได้รับจากพระองค์มีไว้เพื่อที่เราเองนั้นจะรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้นเป็นการเชิญชวนที่ทำให้เราเนี่ยได้ใกล้ชิดพระเจ้าและได้รื้อฟื้นความ ประสบการณ์รื้อฟื้นความจริงที่พระเจ้าได้ใส่ไว้ในหัวใจของเรารื้อฟื้นความรักที่เรามีต่อพระเจ้าและรื้อฟื้น ความมั่นคงที่พระเจ้าได้ให้กับชีวิตของเรา นะคะ อยากจะท้าทายพี่น้องในวันนี้บอกว่าประสบการณ์นั้นเนี่ยอยากจะท้าทายว่าให้เราขอต่อพระเจ้าถ้าหากวันนี้พี่น้องรู้สึกเหี่ยวแห้งถ้าหากวันนี้พี่น้องรู้สึกว่าพี่น้องก็รับใช้พระเจ้านะแต่การรับใช้ของพี่น้องมันเริ่มกลายเป็น มันกลายเป็นหน้าที่หรือการรับใช้ของพี่น้องมันเริ่มกลายเป็น <laughs> ความเคยชิน การรับใช้ของพี่น้องมันเหมือนกับมันทำไปเคลื่อนไหวร่างกาย แต่ว่าเหมือนกับว่าหัวใจของพี่น้องไม่ไม่ได้ไปเต็มร้อยตรงนั้นนะคะ พระเจ้าอยากจะท้าทาย แล้วก็อยากจะบอกว่าพระเจ้ามีให้มากกว่าที่พี่น้องรู้จักในเวลานี้ พระเจ้าอยากจะให้เรารู้จักพระเจ้า ไม่ใช่เพียงแต่ว่ารู้ว่าพระองค์เป็นใคร แต่พระเจ้าอยากจะให้เรารู้จักพระองค์ด้วยประสบการณ์ที่พระองค์ได้เข้ามาใกล้เรา และพระเจ้ายิ่งใหญ่นะคะ บางทีเคยคิดว่าถ้าจะขออะไรพระเจ้ามากๆเนี่ย เอาขอนิดหน่อยก็พอละ เพราะว่าถ้าขอน้อยเนี่ย เดี๋ยวถ้าขอมากเนี่ย เดี๋ยวพระเจ้าไม่มีพอแจกคนอื่นนะ แต่ว่าแกเข้าใจผิดค่ะ ที่จริงพระเจ้ามีมากและมากเกินพอให้กับเรา เมื่อพระเจ้าให้กับเราเต็มล้นเนี่ย พระเจ้ายังให้กับคนอื่นได้เต็มล้นด้วย เพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องรู้สึก เห็นแก่ตัวว่าตัวเองเห็นแก่ตัวในการที่จะขอมากๆนะคะ พี่น้องท่านสามารถขอได้ทุกวัน และก็ทุกทุกครั้งที่เราเฝ้าเดี่ยว ทุกครั้งที่เรามาคริสตจักร ทุกครั้งที่เราไปเซลล์ ให้เราคาดหวังกับพระเจ้าว่าพระองค์สามารถที่จะเติมเราให้เต็มล้น และการเต็มล้นนี้เนี่ย พระเจ้าจะให้เรามากขึ้น ถ้าหากว่าเราอารักขาสิ่งเหล่านี้ และเมื่อพระเจ้าให้เราเต็มล้นเนี่ย พระเจ้าอยากจะให้เราได้รู้จักกับพระเจ้า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของหมอไก่ที่ เป็นเรื่องที่ อัศจรรย์ เป็นเรื่องที่มันมันเกินความเข้าใจ เพราะว่าประสบการณ์ในการเต็มล้นกับพระเจ้าเนี่ย พาเราไปในที่ที่เราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน บางครั้งมันก็หวาดเสียวนะ แต่ว่าพอไปถึงที่นั่นแล้วเรามองย้อนกลับไปบอก อ๋อ พระเจ้าเตรียมข้าพระองค์ เพราะเหตุนี้นี่เอง แล้วมันเป็นความยินดี พี่น้องและมากยิ่งกว่านั้นนะคะ อยากจะท้าทายและหนุนใจพวกเรา บอกว่า เหมือนกับหญิงคนนั้นที่เอาน้ำมันหอมนาราดาที่มีค่าเท่ากับรายได้หนึ่งปีของเธอนำมา ถวาย เขาต้องเอาผอบเนี่ยมาทุบ และก็เอาน้ำมันเนี่ยชโลมที่เท้าของพระเยซูนะคะ พี่น้องถ้าหากว่าท่านมีความหิวกระหายและปรารถนาที่จะ ให้กับพระองค์ ถวายแด่พระองค์ เหมือนกับหญิงคนนั้นเอาน้ำหอมมาถวายแด่พระองค์ พระองค์พอพระทัยนี่เป็นเป็นเป็นเหตุผลหลัก แต่ผลพลอยได้ที่เราจะได้รับก็คือว่าน้ำมันที่เธอใช้ชโลมเท้าของพระเยซู และเอาผมของเธอเนี่ยเช็ด น้ำมันนั้นก็ติดตัวเธอด้วย ความหอมที่เธอตั้งใจให้กับพระองค์ก็ติดตัวเธอไป และมากยิ่งกว่านั้นชื่อเสียงของเธอเนี่ยก็อยู่ตลอดเวลาที่พระกิตติคุณไปที่ไหน ชื่อของเธอก็ไปด้วย พี่น้องท่านพร้อมที่จะหิวกระหายพระเจ้า และอยากให้พระองค์เติมท่านให้เต็มไหมคะ ถ้าว่าท่านแสวงหาแล้วก็ จ่ายราคาเหมือนกับผู้หญิงคนนี้จ่ายราคา แน่นอนความหอมของพระองค์จะติดตัวพี่น้องด้วย ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าลูกหิวกระหายพระองค์ ลูกอยากได้พระองค์มากยิ่งขึ้นและลูกรู้ว่าพระองค์มีให้กับลูกมากกว่าที่มีอยู่ณเวลานี้ พระเจ้าไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามพระเจ้า ในชีวิตของเราพระเจ้าความต้องการของเรานั้นเป็นรองกับสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์เพราะน้ำพระทัยของพระองค์และพระประสงค์ของพระองค์เจ้านั้นไม่เพียงแต่นำประโยชน์สุขมาให้แก่เราเท่านั้นแต่พระองค์ยัง ทำให้ชีวิตรอบๆตัวเราสังคมที่รอบตัวเรานั้น ได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยพระเจ้าลูกอยากที่จะเป็นคนนั้นที่พระเจ้าใช้และที่พระองค์จะทรงโปรดทำให้น้ำหอมของพระองค์ที่ข้าพระองค์ เทออกเพื่อฉโลมพระบาทของพระองค์นั้นเป็นน้ำหอมที่ติดตัวข้าพระองค์ไปและเพื่อข้าพระองค์จะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มล้นด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์เจ้าเพื่อจะนำฤทธิ์เดชนั้นไปแตะต้องยังคนที่อยู่รอบข้างไปยังสังคมที่ยังไม่รู้จักกับพระองค์ไปที่ที่เขายังไม่รู้จักถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ถึงความดีที่ยอดเยี่ยมของพระองค์พระเจ้าลูกหิวกระหายพระองค์และลูกอยากได้พระองค์มากยิ่งขึ้น ลูกปรารถนาที่จะมีประสบการณ์ในฤทธิ์เดชของพระองค์เจ้าและในวันนี้ลูกขอประกาศว่าการเต็มล้นด้วยฤทธิ์เดชนั้นไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับเพียงครั้งเดียวหรือได้รับเพียงแค่นิดๆหน่อยๆแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงให้ในระดับที่เพิ่มมากขึ้นขอพระองค์ทรงให้ในระดับที่เราเองนั้นจะสามารถเป็นพรมากยิ่งขึ้นพระเจ้าขอพระองค์ตอบคำอธิษฐานของลูกของพระองค์ขอคริสตจักรของพระองค์เจ้านั้นเต็มไปด้วยสง่าราศีและคริสตจักรของพระองค์เจ้านั้นสามารถที่จะเป็นพระพรให้กับคนที่อยู่รอบๆให้สังคมนี้พลิกโฉมพระเจ้าให้การฟื้นฟูเกิดขึ้นและมากยิ่งกว่านั้นให้การพลิกฟื้นเกิดขึ้นในสังคมของเราในประเทศของเราและให้สิ่งที่เป็นของพระองค์เจ้านั้นกระจรกระจายไปทุกที่ทุกแห่งที่พระองค์จะให้เรามีอิทธิพลไปถึงพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ขอบคุณสำหรับพระสัญญาของพระองค์และที่พระองค์จะทรงโปรดเติมเราให้เต็มล้น ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน